ค่ะ มีน้อง อืม
กันนะ
พี่ดาก็อย่าแกล้งน้องตั้งใจทำ ดูยายทวด
เขาหน้าขมครูครูเนี่ยจ๋า
เขาคนหล่ออันเนี้ย หล่อได้พ่อเขา
โอ้เขาไม่เหมือนพ่อ
อืม
อืมอาดาดาเหมือนปู่เหมือนปู่มันใกล้ๆอ่ะ
อือค่ะ
ยาย
แม่น ปู่เมืองไทย ยายดาเหมือนปู่
ยาย ยายจะทำไมเนี่ย
นี่ไง ยายก็ทำ
มากันหมดทุกคนเยอะ
อืม
มาได้
อยู่ด้วยหลายวันอยู่
เข้าเป็นไง
อยู่ด้วยหลายวันอยู่ อยู่ถึงวันพุธน่ะ
โอเค
แม่กับพ่อมันไปเที่ยวแล้ว
โอ้โห คุณก็ว่ายายเอาไปแจ้งให้ได้กินอ่ะ
ถึงแล้วนะจ๊ะ
เออหาก็อิ่ม นี่แม่กับพ่อมันไปเย็นนี้มีงานคอนเสิร์ต แต่ว่าไอ้ตัวเล็กค่อยบ่เอาให้ ไปบ้านย่าไปทิ้งให้ย่ามันต่อ นี่ดู ๆ โอ๊ย
โอ้โหอีแม่เอ้ยจะจะไปคอนเสิร์ตอีกแล้วไอ้ไอ้หมาเมืองไทยได้มาเอาตั้งแต่เลาะอยู่นะ
แล้วก็ต้อง ตัว
โอ๊ย วันนี้นั่งรถไปคุยไป มันก็เถียงไปแต่ทาง มันบ่ฟังหรอก แล้วมันว่าค่อยว่า มันว่าค่อยว่า
ก็ทำใส่พี่
เอาแต่ขัด
ไอตัวนี้ทำก่อน
พูดอะไรก็ขัดว่าก่อนอืม
ตัวเอง
เอ้า ช่างแม่นเถอะแม่เอ๊ย ลูกสาวข้อย
มึงก็เป็นแม่กูช้าอย่างบ่บอกอะ
<chuckles> มันสิให้เว้าหยังก็ให้อวยไปตามมัน อือออห่อหมกไปกับมัน มัน มัน มันบ่ถูก เราก็ เราก็เว้าก็ว่าเราขัด <chuckles> ก็เลยหยุดเว้า เขาไปส่งหาหมอ
เฮ้ยเธอได้ของ
นี่ ดูนี่
ยายด้วยของยายสุดสุด
ใครสูงกว่ากัน ใครสูงกว่ากัน
ใช่
โอ๊ย คุยกับลูกนะ เออ เขาสิเอาแต่แบบว่าเขาเว้าหยังก็ต้องอือออห่อหมก อันมันบ่ถูกอะแม่บอก ดึงไปทางดีนะ
วี
มันก็ว่า คุยกันบ่รู้เรื่องเลย มีแต่ขัดกับขัด ว่าซั้น เออ ๆก็ใช่นั่น
ไปแบบบักใจ ทำลายเดียวกับบักใจอย่างเงี้ย
เออ เออ ก็
อันนี้คือว่าอย่างเราค่อยพอว่าขึ้นมานี่ก็ต้องประจำอ่ะ
แต่แม่ของยาย ดึก ทำ
ยายดาขี้ดื้อ
ได้
บวิงบวิงบ่คือพ่อพ่อของหน้าใหญ่บ่มันคือหน้าอูตู้
บ่ เป็นหนุ่ม เป็นหนุ่มตอนเขาบ่อ้วน
โอ้
เออ เออ เห็นรูปตอนบ่อ้วนเด้อ อันเนี้ยบล็อกพ่อมันเลย
มันบอก
เออ ตอนมาใหม่ ๆ เพิ่นบ่อ้วนเดะ เพิ่นก็ใหญ่ขึ้น ๆ ตามอายุ <chuckles> อือ
มานี่มันแต่ว่าบ่คือบักไม้บักไม้นี่มันมันเตี้ยบ่
ค่ะ
ให้เขา
เขาสูง
แค่ไงแต่ว่าหน้าปกอู
เออนี่แหละ
หน้าปกอูแบบ
รูปหน้าเขาเป็นหนุ่มน้อยตอนที่เขายังบ่อ้วนน่ะ
อืม
ว่านี่ไปบอกรูปตอนเขาผอมนะ คือพ่อจัง เห็นรูปเยอะ เออ รูปพ่อเพิ่น
ปูมันก็แต่ที่ได้นี่ปู
ทำประตู ยายดู
ที่ยาดา
โอ้ ยายดา โอ้ อันยายดานะตอนปู่เมืองไทย ตั้งแต่ได้ <chuckles> อือฮึ
คุณน่ะแม่แม่ว่ามาทั้งคู่อุ้มอยู่เนาะโอ้ยมันคือเจ้าจะเอาแม่พอวะ
อืม อืม แท้ คือปู่เมืองไทย
ยาย
โอ้โฮ ของพี่ยาดาสูงเลย
ไม่
ยายทวดดู ๆ ของพี่ยาดา
ยังไม่ถึงเลย
โอ้
จะได้โลก
โอ้เก่งมากเลย
พี่ยาดา วินเป่าไป วินเป่า <chuckles>
ไปไหนอ่ะ
ไม่ว่า
ตาไปทำงานยังไม่มาเลย
อ๋อ
ตาฝรั่งไปทำงานหรือ
ใคร ใคร?